เปิดค่าเหนื่อยนักวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่นรายได้เท่าไหร่ ทีมไหนครองแชมป์รับมากที่สุด วงการวอลเลย์บอลอาชีพวีลีกประเทศญี่ปุ่นอยู่ในยุคกำลังบูมสุดๆในบ้านเรา เป็นปีทองนักกีฬาจากไทยที่ไปเล่นในญี่ปุ่นถึง 7 คน คิดกันเล่นๆ หากปีต่อไปมีริเบโร่กับมือเซตไปเพิ่ม กับดาวรุ่งอีกสัก 2-3 คน โค้ชด่วนอาจบินตัวเปล่าร่วมทีม อุ่นเครื่องที่นั่นได้เลย พร้อมกับคำถามจากแฟนวอลเลย์บอล สงสัยกันว่านักวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่นเขามีรายได้เท่าไหร่ จริงไหมได้เดือนละเป็นแสนเลย ซึ่งคนทั่วไปส่วนใหญ่ไม่ทราบ วอลเลย์บอลต่างจากกีฬาอื่น คือเราแทบไม่ได้ยินข่าวเลยว่า ทีมนี้ซื้อตัวคนนั้นให้รายได้เท่านั้นเท่านี้ แต่ไม่ถึงกับเป็นความลับอะไร เพราะตัวเลขค่าใช้จ่ายของแต่ละทีม ต้องแสดงในงบซึ่งอ้างอิงมาจากสถาบันวิจัยการทำงานของญี่ปุ่น สรุปมาดังนี้ ข้อมูลล่าสุดอัปเดตเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2023 รายได้เฉลี่ยของนักวอลเลย์บอลชายต่อปีอยู่ที่ 8.07 ล้านเยน คิดเป็นเงินไทย ค่าเงินปัจจุบัน 0.24 บาทต่อเยน บวกเลขกลมๆอยู่ที่ประมาณ 1,910,000 บาท หรือเดือนละ 159,000 บาท ส่วนประเภทหญิงที่เราอยากรู้กันอยู่ที่ปีละ 7.94 ล้านเยน หรือปีละ 1,880,000 บาท หารต่อเดือนตกประมาณ 159,000 บาท โดยรายได้ 6 อันดับแรกของสโมสรวอลเลย์บอลหญิงในวีลีกประเทศญี่ปุ่น ครองแชมป์ค่าเหนื่อยมากที่สุดคือ JT Marvelous รายได้เฉลี่ยต่อปี 8.97 ล้านเยน ปีละ 2,120,000 บาท เดือนละ 176,000 บาท โตโยต้าออโต้บอดี้ควินซีรายได้เฉลี่ยต่อปี 8.57 ล้านเยน ปีละ 2,300,000 บาท เดือนละ 169,000 บาท NEC Red Rocket รายได้เฉลี่ยต่อปี 8.14 ล้านเยน ปีละ 1,920,000 บาท เดือนละ 160,000 บาท เดนโซเอรบีรายได้เฉลี่ยต่อปี 7.86 ล้านเยน ปีละ 1,860,000 บาท เดือนละ 155,000 บาท โทเรแอโร่รายได้เฉลี่ยต่อปี 7.34 ล้านเยน ปีละ 1,730,000 บาท เดือนละ 144,000 บาท ฮิซามิสึสปริงรายได้เฉลี่ยต่อปี 6.80 ล้านเยน ปีละ 1,610,000 บาท เดือนละ 134,000 บาท จากตัวเลขนี้สรุปคำพูดว่านักวอลเลย์บอลในญี่ปุ่นได้เดือนละเป็นแสนนั่นคือความจริง แม้หักภาษีของญี่ปุ่นที่มีเป็นขั้นบันได ยิ่งรายได้สูง ยิ่งเสียมาก เช่นเงินเดือนต่อปี 1.95 ล้านเยน ถึง 3.3 ล้านเยน เสียภาษี 10% เงินเดือนต่อปี 3.3 ล้านเยน ถึง 6.95 ล้านเยน เสียภาษี 20% และเงินเดือนต่อปี 6.95 ล้านเยนถึง 9 ล้านเยน เสียภาษีอยู่ที่ 23% คำนวณแล้วยังไงหลักแสนต้องมี จากตัวเลขนี้สรุปคำพูดของนักวอลเลย์บอลในญี่ปุ่นได้เดือนละเป็นแสนนั่นคือเรื่องจริง แต่รายได้นี้ยังไม่รวมหักภาษีของญี่ปุ่นที่มีเป็นแบบขั้นบันได นักกีฬาต่างชาติยิ่งรายได้สูงก็เสียมาก ยังมีภาษีเทศบาลกับภาษีที่จ่ายให้จังหวัดรวมยิบย่อยแล้ว 20-40% ตามฐานเรทค่าเหนื่อย ซึ่งอย่าลืมว่าเป็นเพียงค่าเฉลี่ยเอาทุกคนในทีมมาหาร ระดับตัวท็อปเกรด A ของเรา ยังไงต้องได้สูงกว่าค่าเฉลี่ย เรทตัวต่างชาติแพงกว่าท้องถิ่นอยู่แล้ว ยังไม่รวมพวกโบนัส สวัสดิการ ค่าตัวพรีเซนเตอร์ ออกงานต่างๆ คิดทุกอย่างทั้งหมดจัดว่าอู้ฟู่เลยทีเดียว ดูจากไลฟ์ของนักกีฬาส่วนใหญ่บอกกันว่า อยู่ที่นี่สะดวกสบาย ข้าวปลาอาหารมีพร้อม เสริมสวยยังมีสปอนเซอร์จัดให้ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยสบายใจได้ คนไทยที่นั่นแวะเวียนไปให้กำลังใจกันอบอุ่น เหมือนอยู่บ้านเลยทีเดียว วอลเลย์บอลลีกอาชีพวีลีกของญี่ปุ่นเต็มไปด้วยความน่าสนใจ แต่ละแมตช์น่าติดตามมาก ร่วมเชียร์นักตบสาวไทยตลอดซีซั่นได้แบบง่ายๆ ผ่านช่องทาง True ID Sport 621 ครบทุกแพลตฟอร์ม ทั้งเว็บไซต์แอปพลิเคชัน True ID iOS Android และกล่อง True ID TV Box ช่องนี้รับชมกันแบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่าย ภาพคมชัดไม่มีสะดุดเกาะติดข่าวความเคลื่อนไหวบทความพรีวิว รับชมไฮไลท์ย้อนหลังทั้งวอลเลย์บอลไทยและต่างประเทศ ผ่านทาง sport2id.net รับรองว่าไม่พลาดทุกการแข่งขัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากหงดรุน sport2id.net อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในครั้งต่อไปค่ะ